สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอด ดั้มTeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราพามาติดตาม เจ้าก้านยาวครับกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอด ไม่ได้ติดตามมา2 วันและมัวแต่ไปติดตามหัวหน้าโจยครับ วันนี้กลับมาดูเจ้าก้านยาวกันต่อ กับบ่อหน้าฝนบ่อแรกครับ ของฤดูกาลที่แล้ว นี่ดินใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ให้ดูสภาพบ่อก่อน นี่มาตอนที่ว่ากั้นตะเข็บตรงนี้นะ น้ำนี่ก็เก็บไว้ให้เจ้าของบ่อเขาไว้ได้ใช้ฮะ มีเบอร์มี slope ไว้ อย่างสวยงามเสียอย่างเดียวเสียที่กั้นตะเข็บนี่แหละ ทำยังไงได้ฮะเจ้าของอยากเอาน้ำเก็บไว้ใช้ นี่ฮะผ่านมาฮะ ใกล้แล้วนะ บ่อหน้าฝนบ่อแรกของฤดูกาล ที่เปิดมานี่ใกล้จะหมดแล้วนะ เหลืออีกถ้าเป็น4ส่วนนี่ก็เหลือแค่ส่วนเดียวนะจะหมดอยู่แล้วครับ วันนี้เจ้าก้านยาวนี่ เก็บหน้าดินก่อน ขุดหน้าดินก่อนครับวันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาเก็บดินดานครับเอาทีเดียวจบเลย เก็บหน้าดินให้มันจบไปก่อนครับวันนี้ พอหมดหน้าดินแล้วก็จะลงมาข้างล่างฮะ มาเก็บก้นบ่อให้จบครับ มองดูแล้วก็น่าจะไม่เกินอีก3 วันนะ กับบ่อลูกนี้ ถ้ามีที่ลงนะ ถ้ามีที่ลงแบบทุกวันนี้ก็ผมคิดว่า น่าจะจบนะฮะบ่อหน้าฝนนี่น่าจะจบครับ นี่เสียเตยดึงเก็บหน้าดินก่อนครับ หน้าดินเราก็ยังดูอีกหลายเที่ยวนะ ตามขอบตามมุมอะไรต่างๆนี่ก็หน้าดินทางนั้นฮะ อาจจะคับแคบหน่อย ติดตรงที่ต้นยางครับนี่ เจ้ากันยาวก็เลยต้อง ชักมือเข้ามือออกครับ สวิงไม่ได้ สวิงไม่ได้ถนัดเท่าไหร่ สวิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเพราะว่ามันติดต้นยางครับ วันนี้เก็บหน้าดินก่อนที่กับลำหกล้อนี่ก็ต้องรอจังหวะกัน มารอไว้ข้างนอกนี่แหละ เต็มแล้วครับนี่ ต้องชักมือเข้านะ เนี่ยเดี๋ยวทางขึ้นเนี่ยก็ต้องปรับลงอีกครับ เพราะว่า ถ้าไม่ปรับลงนี่เจ้าก้านยาวก็ต้องทดตัวเองให้ต่ำลงครับเหมือนตรงนี้ฮะนี่ ทำที่ยืนของเจ้าก้านยาวให้ต่ำลงเพื่อที่ว่าจะได้ล้วงดินได้ลึกครับ ได้ทีเดียวหมดเลย ถ้ายืนอยู่ตรงนี้หกล้อนี่ ล้วงไม่ถึงนะฮะต้องทดตัวเองให้ต่ำลง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อว่า เสียเตอร์จะเอายังไงต่อครับ ว่าจะทดตัวเอง ต่ำลงหรือว่าจะถากทางให้ลาดชันกว่าเดิมครับ นี่ ต้องถอยกลับลำกันอย่างนี้แหละ หน้าดินเราก็ เหลือประมาณสัก40เที่ยวได้ฮะนี่ ตามขอบตามอะไรนี่ดึงเก็บให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยมาลงเอาข้างล่างฮะ มุมนี้ก็ยังมีอยู่นะ พาไปดูใกล้ๆ เนี่ยตรงทางขึ้นก็เหลืออยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้รอบสุดท้ายสุดหรือเปล่าหรือจะเอาทีเดียวฮะเพราะว่ามันจะต้อง ถากตรงนี้ให้ต่ำลงฮะ ถ้าไม่ต่ำลงก็ต้องทดเจ้าก้านยาวให้ต่ำลงฮะ มีสองอย่างให้เลือก ทด เจ้าก้านยาวให้ต่ำลงหรือว่าจะถากทางให้ต่ำลงฮะ เดี๋ยวคอยดูเสียเตอร์ก่อน นี่หน้าดินตรงนี้ตามตะเข็บนี่ก็หน้าดินทั้งนั้นเลยนะ นี่ก็หน้าดินทั้งนั้นเลย โอ้ตรงนี้มีอีกบ่อหนึ่ง เดี๋ยวก็จะปล่อยลงไปก้นบ่อนี่แหละอีกสักหน่อยก็ปล่อยลงไปฮะ เหลือไม่เท่าไหร่ครับผมกะไว้ว่าประมาณอีก300เที่ยว ก็น่าจะหมดแล้วนะบ่อหน้าฝนแห่งนี้ฮะ เนี่ยจะลำบากตรงนี้แหละ ถ้าตัดต้นยางออกให้สัก2ต้นนี่สวยเลยอะ เต็มแล้วครับ นี่รถ มาอยู่กับทีมงานบุญรอดอีกคันหนึ่งฮะคันนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดู ว่าเจ้าวิทย์เราจะกลับลำไปช่องไหน อ๋อเสียเตอร์ขยับให้ฮะนี่ต้องเดินยับไปยับมาเนี่ย เอาดินมากองไว้แถบนี้ เข้าช่องนี้ก็ได้นี่เสียเตอร์บอกเข้าช่องนี้ก็ได้ วิ่งได้แล้วมันแห้งแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งทางหลัก ช่องนี้ก็แข็งแล้วครับแห้งแล้ววิ่งสบายแล้วธรรมดานี่จะวิ่งช่องนู้นนะ แต่ด้วยว่ามันคับแคบก็เลยต้องวิ่งช่องนี้วิ่งได้แล้วครับทางมันเริ่มแห้งแล้ว อ่ะ อย่าเข้ามาใกล้ เดี๋ยวจะดึง slope ไม่สวย วันนี้6 ล้อดั้มผมก็ทีมงานผมก็จะวิ่งกัน7คันเหมือนเดิมครับ ดึง slope ขึ้นเลย เหลืออีกหลายเที่ยวนะ หน้าดินนี่ เก็บให้หมดครับ ผมนึกว่าจะหมดปีหน้าทำไปทำมา หมดปีนี้ฮะบ่อลูกนี้ เปิดช่วงเดือนประมาณมิถุนาฮะ เปิดตอนที่ว่าเข้าหน้าฝนเลย จะย้ายเข้าย้ายออกเป็นประจำครับ ตกหนักก็ย้ายตกเบาๆก็ยังอยู่ต่อ นี่จบแล้วครับ แต่ทีนี้ก็ยังเหลืออีกบ่อหนึ่งนะบ่อหน้าฝนน่ะ ของบุญรอดมีอยู่2บ่อนะที่เปิดไว้หน้าฝนครับ บ่อลูกนี้จะหมดก่อน อ่ะไป อ่ะดึงเก็บครับดึงเก็บให้เรียบร้อย ให้สวยงาม อย่าบ่อลูกนี้ก็ตรงนี้ลึกเหมือนกันนะ ผมคิดว่าระดับโอ้ ตื้นกว่าตรงนู้นลึกกว่า ถ้าเปิดน้ำตรงนี้ลงไปปุ๊บนี่ ยังได้ดินตรงนี้อยู่นะเพราะว่าตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่ ยังไม่ลึกเท่ากับก้นบ่อฮะ เดี๋ยวก็เปิดลงไปฮะ อ่ะนี่ ดึงสโลปเอามากองไว้ตรงด้านนี้ด้านนี้ฮะ นี่ตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ ตรงทางนี่ ตรงนี้เสียเตอร์จะกั้นไว้ครับกันหกล้อตกลงมาบ่อจะกั้นตะเข็บกั้นไว้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเปิดหมดแหละ เปิดมานี่ก็ <laughs> ไม่รู้ใครจะแจ็คพอตตกลงไปบ่อก็แล้วแต่ อ่ะนี่ทอยดินมาไว้ตรงนี้ให้หมด เดี๋ยวหกล้อดั้มนี่ต้องกลับลำข้างในป่ายางนะแล้วก็ถอยยาวๆมาเลย ถอยยาวๆมาอีกสักหน่อยแค่นั้นแหละ สักประมาณคนละรอบทีนี้มันก็จะกว้างขึ้นนะ เวลาดินอยู่เยอะแยะนี่โอ้โหคิดว่า จะลงที่ไหนหมดเนาะ แต่พอเวลาดินใกล้หมดนี่โอ้โหคนสั่งกันเยอะจริงๆเป็นอะไรแบบนี้เรื่อยๆครับ ตั้งแต่ผมทำอาชีพนี้มาเนี่ย ช่วงแรกๆนี่เปิดใหม่ๆนี่ เปิดไปได้สักพักหนึ่งไม่รู้จะเอาดินไปไว้ที่ไหนเยอะแยะขนาดนี้ แต่เวลาดินใกล้จะหมดนี่โอ้โหดูนี่ ที่ลงของบุญรอดตอนนี้300เที่ยวแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะพอกันหรือเปล่าเนี่ย แต่เสียเต้ยบอกว่าน่าจะพออยู่ฮะ เนี่ยดินเหลืออยู่แค่นี้ถ้ามันเต็มนะไม่มีหลุมตรงนี้นะผมว่าน่าจะพออยู่แต่นี่มันเว้าอยู่นี่หน่อยหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะพอกันให้หรือเปล่า เนี่ยเสีย หัวหน้าวายนี่กลับรวมในป่ายางนะฮะ นี่คันขาวๆนู่น ต้องกลับอย่างนู้นนะฮะกลับแล้วก็ถอยยาวมาเสียเวลาหน่อยหนึ่งมันคับแคบครับ เดี๋ยวก็กว้างขึ้นเรื่อยๆแหละ ถ้าเจ้าก้านยาวขยับมาทางด้านนี้เรื่อยๆนะก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆครับ เนี่ยโยกข้างหน้านี่ก็ได้นะถ้ากลับลำเนี่ย อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะครับติดตามเจ้าก้านยาวหลังจาก ไม่ได้ถ่ายให้ดู2 วันครับ ทีนี้ก็ได้เห็นแล้วบ่อหน้าฝน เดี๋ยวต่อไปนี้จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆฮะว่าการเก็บบ่อลึกๆของเจ้าก้านยาวกับเสียเต้ยเขาจะใช้วิธีไหนกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ